ถ้าเขาเป็นหัวหน้าและได้มาคุมที่บริษัทเนี่ย มันจะน่ากลัวขนาดไหน
ให้ผมพ้นสภาพการเป็นพนักงาน คุณไม่รู้เหรอ ว่าผมเป็นใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ ขอต้อนรับสู่อาณาจักรงานแห่งใหม่นะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับคนที่มากความสามารถและมากประสบการณ์อย่างคุณ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ได้มาทำงานที่นี่
ผมได้ดูประวัติของคุณแล้วนะ คุณเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะ ที่จะเข้ามาจัดการปัญหาภายในของเรา
ทำไมเหรอคะบอส
คืออย่างนี้นะครับคุณดา บริษัทของเราอ่ะมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่อยู่สามคน และมีพนักงานจำนวนมากที่คุณจะต้องดูแล และมีพนักงานอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะซึ่งมาทำงานก่อนหน้าที่ผมจะมารับตำแหน่งนี้ เห็นเขาว่าเป็นพวกมีเส้นมีสาย แต่ผมก็ยังไม่ได้สืบเลยว่ามาจากพวกไหน
อืม บอสกำลังหมายถึงมาเฟียในบริษัทเราเหรอคะ
ก็ทำนองนั้นแหละครับ แต่ผมขอบอกคุณไว้ก่อนนะ คนที่มารับตำแหน่งคุณก่อนหน้าเนี่ย ไม่เคยมีใครอยู่ได้เกินสามเดือนเลย แม้แต่คนเดียว
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอข้อมูลหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่ามีมาเฟียในที่ทำงาน นั่นก็หมายความว่าเขากักตำแหน่งนี้ไว้ เป็นเพราะว่าเขาอยากจะทำเองหรือเปล่าคะ แล้วถ้าเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้ แล้วทำไมบอสถึงไม่ให้เขาทำตำแหน่งนี้เลยล่ะคะ
ผมขอบอกคุณตามตรงเลยนะคุณดา ความรู้ความสามารถของเขาอะยังไม่มากพอ แต่นั่นน่ะไม่เท่ากับเขาทำตัวเป็นหัวโจกใหญ่อยู่ที่นี่ ทำให้คนอื่นเกรงกลัว ทำให้คนอื่นคิดว่าเขามีเส้นมีสายใหญ่โตของที่นี่ เวลามีอะไรอ่ะ ทุกคนพร้อมจะคาบข่าวไปบอกเขาเสมอ ทำให้หัวหน้าคนก่อนเนี่ย ต้องโดนเด้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่า แต่เหตุผลจริงๆที่ผมไม่ดันเขาขึ้นมา เพราะผมสงสัยว่าเขากำลังทุจริตบริษัทเราอยู่ แต่ผมก็ไม่มีหลักฐานจริงๆที่เอาผิดเขาได้ คุณลองคิดดูนะ ถ้าเขาเป็นหัวหน้าและได้มาคุมที่บริษัทเนี่ย มันจะน่ากลัวขนาดไหน ผมถึงให้คุณอ่ะมาจัดการเรื่องนี้ไง
ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะ ยังไงดิฉันขอทำงานตรงนี้สักระยะหนึ่งก่อน แล้วดิฉันจะหาวิธีจัดการเรื่องภายในบริษัทให้เรียบร้อยนะคะ ถ้างั้นดิฉันขอตัวนะคะ
เชิญครับ
เฮ้ย พรุ่งนี้ผู้จัดการฝ่ายบุคคลคนใหม่จะมาคุมพวกเราแล้ววะ กูนี่กลัวมาก มา เย้
เอ้ย
เฮ้ย เปิดให้กูดิ
ลูกพี่ ลูกพี่จะไปสนใจมันทำไม ยังไงลูกพี่เราก็ใหญ่กว่าอยู่ดีจริงไหมพวกเรา ใช
ใช่่ แล้วพี่ต่อไปพวกเราต้องทำยังไงอ่ะ
พวกมึงไม่ต้องทำอะไร กูจะดูฤทธิ์เดชของมันก่อน มึงก็ทำตามที่พวกมันบอกก็แล้วกัน ถ้ามันไม่มีอะไรมาก เข้ากับเราได้ก็จบไป แต่ถ้ามาโชว์ power อวดดี เจอกู กูยังไม่ปล่อยไว้เลย <laughs> มา
นี่เป็นโต๊ะที่พนักงานกินเหล้ากินเบียร์ในเวลางานนะคะ
เชิญครับ
บอสคะ บอสพอจะมีเวลาสักครู่ไหมคะ ดิฉันอยากจะขอปรึกษาหน่อยค่ะ
โอเคงั้นเชิญนั่งก่อน
คืออย่างนี้ค่ะบอส พนักงานที่บอกว่ามีเส้นสาย เมื่อสักครู่ก่อนดิฉันจะขึ้นมา พวกเขาก็ตั้งวงกันดื่มเหล้า ไม่ทำการทำงาน ดิฉันคิดว่าทางบริษัทเราน่าจะต้องมีกล้องวงจรปิด บอสคิดว่าไงคะ
คุณจะเอางั้นเหรอ
ดิฉันคิดว่ามันจำเป็นค่ะ นี่เป็นใบเสนอราคา สองสามบริษัทที่ดิฉันขอมา ยังไง บอสช่วยเซ็นอนุมัติให้ทีนะคะ ดิฉันจะให้เขาเข้ามาติดตั้งในวันที่พนักงานไม่ทำงานค่ะ เอ่อ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะบอส ดิฉันคิดว่า เรื่องนี้ฝ่ายบัญชีน่าจะต้องทราบ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่ดิฉันเกรงว่า จะมีหนอนบ่อนไส้ในบริษัท แล้วถ้าเป็นอย่างที่ดิฉันคิดจริงๆ สิ่งที่เราทำมา มันก็จะสูญเปล่านะคะ
มันก็ใช่อะ งั้นเอาอย่างนี้ เรื่องค่าใช้จ่ายอะคุณไม่ต้องมากังวล เดี๋ยวผมจัดการเอง
ได้ค่ะ แล้วก็เรื่องรปภค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้บริษัทจากที่อื่นมา แต่เขาก็ดูเหมือนว่าจะสนิทสนมไปกับทุกคนที่เข้ามาทำงานที่นี่ แล้วดูจากที่ฉันเห็น รายงานที่เขาเสนอขึ้นมาในแต่ละวัน ก็ไม่เคยมีเรื่องพวกนี้เลยนะคะ
มันก็จริงอย่างที่คุณพูดนะ งั้นเอาอย่างนี้ วันที่มาทำการติดตั้งอ่ะ คุณแจ้งบริษัทรปภ ให้เปลี่ยนบริษัทชุดใหม่มาทั้งชุดเฉพาะวันนั้น คุณไม่ต้องกังวล ที่เหลือคุณไปดำเนินการได้เลย
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะบอส
ผู้จัดการ นี่หมายความว่าไง ให้ผมพ้นสภาพกับเป็นพนักงาน คุณไม่รู้เหรอ ว่าผมเป็นใคร
ดิฉันไม่รู้หรอกค่ะ
เป็นผู้จัดการใหม่ สะเอะมาจุนจ้านเรื่องคนอื่น
ก็คุณทำผิดกฎระเบียบของทางบริษัท แถมคุณยังทุจริต นำทรัพย์สินของทางบริษัทออกไปขาย ความผิดแค่นี้พอไหมล่ะ อ๋อ แต่นี่ทางบริษัทให้อภัย ในฐานที่เป็นพนักงานเก่าแก่ที่นี่ เลยไม่ได้แจ้งความจับก็ดีแค่ไหนแล้ว
มึงคอยดู กูจะฟ้องผู้บริหาร ว่ามึงรังแกพนักงาน มึงคอยดู
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไป ดูวิดีโอนี้ก่อนดีไหม ดื่มเหล้าในเวลาทำงาน พอเลิกงาน ก็ขนวัสดุของทางบริษัทออกไปขาย แบบนี้ไม่เรียกว่าขโมย จะเรียกว่าอะไรล่ะคะ
ก็มันก็เป็นแค่ขยะ เขาเอาทิ้งแล้วกูเอากลับสิ
ขยะหรือไม่ขยะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์เอาทรัพย์สินของทางบริษัทออกไป ยังไง คุณก็ผิดเต็มๆ ถ้าจะให้ดิฉันแนะนำ คุณควรที่จะไปเซ็นใบลาออกเอง ที่ฝ่ายบุคคลนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงประกาศภายในบริษัทเท่านั้น คุณยังคงมีประวัติดี ที่จะไปหางานใหม่ แต่ถ้าหากคุณยังดึงดันที่จะถามว่าคุณเป็นลูกใคร หลานใคร ดิฉันไม่รู้หรอกนะคะ แต่ดิฉันในฐานะที่ได้รับมอบอำนาจมา ดิฉันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อ๋อ และนี่เป็นคดีอาญา คดีลักทรัพย์ ยอมความไม่ได้ซะด้วย ไม่ใช่คดีแพ่ง ยังไงคุณลองคิดดูดีๆนะคะ
กูฝากไว้ก่อน เดี๋ยวกูจะกลับมาจำไว้